เฮ้อ ไม่มีใครงามเท่านางมัทนาของข้าได้ ข้าคิดถึงนางเสียเหลือเกิน
กระหม่อมรู้จักผู้วิเศษท่านหนึ่งที่อาจช่วยท่านได้พ่ะย่ะค่ะ
เช่นนั้นเจ้าจงพาผู้นั้นมาหาข้าเถิด เจ้าเองหรือ
พ่ะย่ะค่ะ กระหม่อมมีนามว่ามายาวิน
ข้าได้ยินว่าเจ้าสามารถช่วยเรื่องความรักได้
กระหม่อมมีมนต์สะกดที่สามารถนำนางที่ท่านรักมาหาท่านได้ แต่กระหม่อมไม่สามารถควบคุมจิตใจของนางได้
เช่นนั้นเจ้าจงพานางมัทนามาหาข้าเถิด
พ่ะย่ะค่ะ
นางมาแล้วหรือ เหตุใดจึงไม่พูดจาเช่นนี้
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่ตูข้าจะแก้บัดเดี๋ยวนี้
ยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแลงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียม
เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ข้าจักเป็นเช่นไรก็แล้วแต่ใจท่าน
ทิ้งยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้า
แล้วน้องรักพี่บ้างหรือยัง พี่นั้นรักน้องยิ่งนัก
ข้าจะรักหรือไม่ก็แล้วแต่ใจท่าน
แจมเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่
มายาวินเหตุใดนาง
ไผ่นา
ถึงใจลอย คำพูดคำจาเหมือนกับหุ่นยนต์เช่นนี้
เหตุคงเป็นเพราะมนต์สะกดของข้า อันกระหม่อมให้นางทูลตอบตามที่พระองค์ต้องการ
ก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี
ดังนั้นเจ้าจึงคลายมนต์สะกดเสียเถิด
้
พ่ะย่ะค่ะ
บัดนี้สิได้เป่าห้องเอิ้นว่า
ที่ที่ไหนขออภัย
ว่ามาเด
ข้าไม่ได้ตั้งใจ้จะบุกรุกตำหนักของท่าน
อ
ใจเย็นเสียก่อน พี่เป็นคนสั่งให้พาเจ้ามาเอง
ทำไมหรือเพคะ
พี่แค่รักเจ้า พี่อยากให้เจ้ามาครองรักกับพี่
ข้าเป็นแค่นางฟ้าต่ำต้อยมิคู่ควรกับท่านหรอก
ไม่เป็นไร พี่ไม่ถือหรอก แค่เรารักกันก็พอ
แต่ข้า ข้าไม่ได้รักท่าน
เหตุใดเจ้าจึงไม่รักข้า เหตุนั้นข้าจะส่งให้เจ้าไปเกิดบนโลกมนุษย์ ข้าจะให้เจ้าเลือกเกิด เลือกเป็นอะไร
เช่นนั้นข้า ข้าขอเกิดเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเจ้าค่ะ
เช่นนั้นข้าจะสาปให้เจ้าเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม แต่มีหนามไว้เพื่อป้องกันตัวเอง นั่นคือดอกปุชกะ โดยมีข้อยกเว้นว่าเมื่อถึงคืนวันเพ็ญเจ้าจะสามารถเป็นมนุษย์ได้หนึ่งวัน ถ้าเจ้าเจอรักแท้ เจ้าจะเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง แต่ถ้าเจ้าเป็นทุกข์จากความรัก ข้าจะขอให้เจ้าสวดมนต์อ้อนวอนข้า แล้วข้าจะลงไปรับเจ้า เพื่อกลับมายังสวรรค์ทันที
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นเทพธิดาลงมาเกิด ข้าจะพาเจ้าไปที่อาศรม และเลี้ยงดูเจ้าอย่างดี
ข้าขอพักที่นี่สักคืนได้หรือไม่
ตามสบายท่านเถิด
ข้ามีนามว่ามัทนา และท่านพี่มีนามว่ากะไลลือ
ข้ามีนามว่าไชยเสน ข้ารักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น เจ้ากลับเมืองหัสดินปุระไปกับข้าเถิด ท่านฤาษี ข้ารักนางมัทนา ข้าจะพานางกลับไปยังเมืองของข้าได้หรือไม่
เจ้าว่าอย่างไรล่ะ มัทนา
ข้ายินดีจะไปกับท่านไชยเสนเจ้าค่ะ
ทำไมท่านพี่ไม่มาหาข้า ข้าสังหรณ์ใจไม่ดีเลย ไปตามท่านพี่มาให้ข้าที
เจ้าค่ะ
แม่นายเจ้าคะข้าเห็นเขาเสียอยู่กับผู้อื่น เจ้าอย่ามาพูดจาเหลวไหล ข้าพูดจริงนะเจ้าค่ะ เช่นนั้นเจ้าต้องพาข้าไป ทำไมท่านพี่ไม่มาหาข้า เพราะนางนี่หรือเพคะ นางนี่มันเป็นผู้ใดกัน ท่านพี่จึงไม่ไยดีข้านางเป็นแค่ผู้หญิงต่ำต้อย เปรียบเทียบกับข้าไม่ได้สักนิด
จันที เจ้าช่างเป็นมเหสีที่ช่างริษยาจริงๆ
ทำไมท่านพี่ถึงกับข้าเยี่ยงนี้ แม่นายเจ้าคะข้ามีแผนที่ไว้เสนอเจ้าค่ะ ดี เจ้าจงนำจดหมายไปให้พ่อ และทำตามแผนบัดเดี๋ยวนี้ เจ้าค่ะ ท่านพี่จะได้เห็นดีกับข้าแน่ ข้าจะทำให้ท่านพ่อไปตีเมืองหัสดินบุระ
ข้ามีสารจากแม่นางจันทีมาทูลเจ้าค่ะ
ไม่ได้การละ จงไปเตรียมกองกำลังทหารให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้
แม่นายเจ้าคะได้ข่าวว่าท้าว เช่นนั้นเจ้าจงทำตามแผนบัดเดี๋ยวนี้
เจ้าจะทำพิธีนี้แก่ผู้ใดกัน แจ้งมาโดยจริง มิเช่นนั้นข้าจะลงโทษพวกเจ้า
นางมัทนาสั่งให้ข้ามาที่นี่เพื่อทำเสน่ห์แก่สุพรางทหารเอกของพระองค์ให้กับนางพ่ะย่ะค่ะ
เป็นเช่นนั้นจงพานางมัทนาไปประหารประเดี๋ยวนี้
เกรงว่ามิได้พะยะค่ะ
เช่นนั้นข้าขอสั่งให้ประหารทั้งคู่ประเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
ท่านพี่เพคะ นางมาทำเรื่องบัตรสีบัตรสลึงในเมืองนี้ได้อย่างไรกัน
ถวายบังคมพ่ะย่ะค่ะ
เจ้ามีกระไรหรือ
ขออภัยพ่ะย่ะค่ะ วันนั้นแม่นางจันทีสั่งให้ข้าใส่ร้ายพระนางมัทนา
เป็นความจริงหรือ
เป็นความจริงพ่ะย่ะค่ะ
ข้าน่าจะบั่นคอเจ้าเสียตั้งแต่ตอนนี้
ช้าก่อนพะยะค่ะ ข้ายังไม่ได้สังหารนางวัฒนาและทหารเอกของท่านพะยะค่ะ แท้จริงแล้ว ข้าปล่อยนางวัฒนากับอาสมท่านฤาษีไปแล้ว ส่วนทหารเอกของท่านออกไปรบจนตัวตายพะยะค่ะ
ไม่น่าเลย ความรักทำให้ข้าเป็นทุกข์ ท่านสุเทษได้โปรดมารับข้าเถิด
ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นทุกข์ เช่นนั้นกลับเมืองสวรรค์และกลับไปครองรักกับข้าเถิด
ไม่ได้หรอก ข้าไม่ได้รักท่าน
เออข้าอุตส่าห์เสนอโอกาสดีๆให้เจ้า แต่เจ้ากลับไม่รับโอกาสนั้นไว้ เพราะฉะนั้นเจ้าจงเป็นดอก ปุกสกาไปตลอดกาลเถิด